เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่แอนตักกี้สมาร์ทนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอก perk สำหรับมือใหม่ที่หัดเล่น Dead by Daylight นะครับผมใครที่แบบว่าเพิ่งเล่น Dead by Daylight นะครับผมทุกคนอาจจะจูฆาตกรไม่เป็นนะแต่ว่าเซต perk เนี้ยจะทำให้ทุกคนสามารถรอดได้นะครับผมจากเกมเกมนั้นนะครับผมซึ่ง ตัวเริ่มต้นที่ผมจะแนะนำนะครับผมนั่นก็คือตัว Claudette ครับผม นี่นี่นี่ เพราะว่าตัว Claudette นั้นมี perk ที่เราต้องจะใช้นะครับผมทั้งหมดสอง perk ด้วยกันนะครับผม นั่นก็คือ perk perk มองครับผม perk มองเพื่อนนะครับผมทุกครั้งที่เพื่อน โดนตีได้รับบาดเจ็บนะครับผมในระยะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมตรเราจะสามารถมองเห็นออร่าเพื่อนนะครับผม แล้วก็ perk อันที่สองครับผม perk ดูแลตัวเองครับผมเมื่อเราโดนตีเจ็บนะครับผม perk เนี้ยจะสามารถ heal ตัวเองได้นะครับผมแม้ไม่มีกล่องพยาบาลเราก็สามารถ heal ได้นะครับผมก็เป็น perk support ดีๆเลยนะครับผมสำหรับตัว Claudette นะ คือสอง perk เนี้ยมันสำคัญมากเลยนะครับผมสำหรับคนที่หัดเล่นนะครับผม เดี๋ยวผมจัดไปใหม่เลยดีกว่าไป ก็เป็น perk เอ่ออันนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมหาก่อนนี่นี่ perk มอง perk มองเพื่อนเสร็จแล้วก็ heal ตัวเองอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเล่นใหม่นะครับผม perk นี้ก็ดีเหมือนกันครับผม ตอนเวลาที่เราซ่อมเครื่องปั่นไฟจน stack มันครบนะครับผมเราจะสามารถฝังกับดักไว้ในเครื่องปั่นไฟได้ซึ่ง ตอนที่เราฝังเราจะมีออร่านะครับผมออร่าสีตามเครื่องปั่นไฟนะครับผมมันจะทำให้เพื่อนอะ เห็นนะครับผมว่าเรากำลังปั่นเครื่องปั่นไฟนี้อยู่นะแต่สำหรับมือใหม่อ่ะอาจจะไม่รู้นะครับผมเพราะว่าช่วงแรกๆคือเพื่อนมาเล่นโง่ชิบหายนะครับ เพราะฉะนั้น perk ที่ดูแลตัวเองได้เยอะๆเอาไปเลยครับผม แล้วก็ ระเบิดแฟลชครับผมระเบิดแฟลชก็ดีเหมือนกันครับผม เพราะเออระหว่างระเบิดแฟลชกับ perk แมวเอา perk แมวดีกว่า perk แมวอย่างน้อยเราก็ไอ้นี่ได้วิ่งหนีฆาตกรได้ไม่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ perk อันนี้ไม่ใช่ perk แมวดิ ต้องเป็น perk อันนี้ perk อันนี้ perk วงศาคณาญาติ perk นี้นะครับผม เมื่อเราโดนแขวน เอ่อผู้รอดชีวิตคนอื่นจะสามารถมองเห็นออร่าด้วยกันเองนะครับผมและและ ออร่าฆาตกรนะครับผมในระยะสิบหกเมตรนะครับผมก็คือฆาตกรมันถ้าฆาตกรมันเฝ้าอ่ะ ผู้รอดชีวิตคนอื่นจะสามารถมองเห็นนะครับผมไม่ใช่แค่ตัวเรานะ แต่ผู้รอดชีวิตคนอื่นเหมือนกันถ้าโดนแขวนก็เราก็สามารถมองเห็นเหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้น perk เนี่ย ดีมากๆครับผมมันเลยทำให้เรารู้ว่าจังหวะเนี้ยเราควรไปช่วยหรือไม่ควรไปช่วย เท่านั้นเองโอเค perk ที่ผมจะแนะนำก็ตามนี้เลยครับผมถ้าแบบว่าเริ่มเล่นใหม่ perk มันอาจจะไม่ครบนะครับผมแต่ก็สองอันแรกอ่ะต้องคือต้องพกไปใช้ครับผมนะคืออันนี้ perk เห็นใจนะอันนี้คือต้องเอาติดไปแน่นอนครับผมเพราะว่า เพราะว่าอะไรเดี๋ยวไปดูกันในเกมครับผม เอ่อเดี๋ยว rank ที่ผมเล่นมันเป็น rank แปดอ่ะมันน่าจะตึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเป็นแบบว่าจัดเกมด่วนแล้วกันเอาไปเกมด่วนเลยไปพวก add-on หรือ item อะไรก็ไม่ได้พกไปนะครับผมเดี๋ยวไปหาเอาตามด่านนะ โอเคระหว่างรอห้องครับผม สักครู่ครับ คืออันเนี้ยผมเปลี่ยนเอาเข้ามาเล่นในแรงนะผมเพราะว่าในแรงคือมันหาห้องเร็วกว่านะเอาจริงๆ เพราะฉะนั้นเกมมันอาจจะตึงๆหน่อยนะผมแต่ถ้าว่าเล่นเริ่มเริ่มเล่นใหม่เกมมันอาจจะไม่ตึงขนาดนี้นะครับผมแต่ก็แบบว่าพอเล่นได้อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมทุยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเซต perk เนี้ยเราจะสามารถเอาตัวรอดจากฆาตกรไอ้ขี้แมงอัมโมรีมาวะ มันจะรอดได้ไหมเนี่ย แต่คือเซต perk เนี้ยมันดีอย่างหนึ่งไว้คือมันสามารถทำให้เราแบบว่าอยู่ห่างจากฆาตกรนะครับผม แต่เราต้องลุ้นนะว่าฆาตกรจะเจอใครระหว่างเจอเรากับเจอเพื่อนเรา เราอยู่กันในด่านเชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อลานเก็บของ ไป จังหวะแรกมาถึงเราฮิวเออเราฮิวไม่ใช่ฮิวเดี๋ยวเราซ่อมเครื่องเลยครับ ซ่อมสามนะผมว่า ดีเลยแหละเพราะมันซ่อมเครื่องเร็วโอ้เสียงหัวใจมา เสียงหัวใจมาครับผม เสียงหัวใจมาเราวิ่งฉีกเลยครับ เราวิ่งฉีกมาหาที่ซ่อนนะ เออฆาตกรรอบนี้เป็น Trapper โอ้ Trapper เล่นยากครับผมเจอไอ้นี่เจอแบบว่า ยากนะเพราะว่า เราไม่เห็น trap มันไง เราไม่เห็น trap นะครับผมว่ามัน ไปวาง trap ไว้ตรงแถวๆไหนนะ เพื่อนโดนตีแล้วเห็นไหมพอเพื่อนโดนตีแล้วเราก็จะเห็นออร่านะครับผม และดูว่าเพื่อนวิ่งฉีกไปตรงไหน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราวิ่งไปซ่อมเลย ซ่อมยาวๆครับผม ระหว่างนี้ การกด skill check ก็เหมือนกัน เพราะว่ามันต้องมาซ้ำเครื่องเดิมแน่นอนเลยครับผมเพราะว่ามันรู้แล้วว่ามีคนปั่นไฟเยอะกว่านี้ หรือเปล่านะลงห้องวีป่าวะทำไมมัน นานจังเลย กูว่าละ นี่ไงเห็นไหม เปิดไอ้วงศาคณาญาติเราทำงานแล้วนะครับผมคือห้องข้างล่างอ่ะมันวางแท็บไปเรียบร้อยแล้วครับถ้าไปช่วยคือช่วยยากนะ แต่คือไอ้นั่นไอ้นั่นน่าจะช่วยได้อยู่นะ โอเคครับผมไปแล้วสองเครื่อง มันขึ้นมาละ มันวิ่งไปมันหามันมาหาเราน่ะ ใช่ใช่เนี่ยเห็นป่ะมองไอ้เนี่ยมองออร่าฆาตกรมันครับผมมันจะดีอย่างหนึ่งนะ เนี่ยมันจะดีแบบนี้เลยอะ เรียบร้อยหนึ่งไง จังหวะเนี้ยคือต้องไปช่วยนะครับผม เรียบร้อยครับผมมาเล่นเพื่อนละ แล้วดึงเลยครับผม ไปแล้วขึ้นเลย จังหวะเนี้ย ต้องพยายามดูแท็บดีๆนะครับผมตามพื้นนะเพราะว่า ไอ้ไอ้นี่มันวางแท็บได้ไงเพราะฉะนั้นมันจะวางดักเรามันวางอะไรได้หมดเลยครับผม ในโทรศัพท์มันแพทมันอาจจะเก่านะแพทมันเก่ากว่า พี ซี เพราะว่า มันโดนแขวนทีเดียวแล้วมันโมลีได้เลยครับผมโคตรขี้โกงนี่เราฟังไว้ ทีนี้เพื่อนเรารู้แล้วว่าเรากำลังซ่อมไฟอยู่ตรงนี้ ผมว่าไอ้เดวิดน่าจะไปช่วยนะเดวิดคิงอะ เมกมึงไม่รู้อะไรมึงก็ซ่อมเครื่องนี้ไอ้สัตว์ล้อมระเบิด ถือว่าเป็นการเรียกฆาตกรนะผมแต่มุมเนี้ยคือมันเล่นยากเลย <laughs> มันหาไม้เล่นยาก แต่มันคงมาแหละเดี๋ยวมันก็คงมาแหละ ผมว่า ยังไม่มีใครไปช่วยเลยวะ มันเฝ้าเหรอ อ๋อ ไอเดวิดไปช่วยแล้วนะ เป็นอย่างที่ผมคิดที่ผม และคือเม็กคือมึงทำอะไรอ่ะ อ่ะ อ่ะดูดิ หน้าไหมอ่ะ อ่าติดตั้งซ้ำครับผม เพื่อนจะได้รู้ครับ อ๋อคือจะช่วยสอง ช่วยสองถ้าล้มนี่กูไม่สนนะเอาจริงๆเพราะมึงไม่ได้ปั่นไฟช่วยกูเลย เมกวิ่งไปละ ทำเหี้ยอะไรอ่ะ อ่ะเอาเอาวิ่งวิ่งเหวอวิ่งเหวอ อืม สวย วิ่งอะไรของมันโอเค อันนี้ช่วยละ เข้าเฟสสองเฟสสองตึงๆครับผมโดนตีล้มโมลิแน่นอนเพราะว่ามันไม่ปล่อยเราอยู่แล้วล่ะเรียบร้อยครับเครื่องหนึ่ง เอออีกเครื่องนึงน่าจะอยู่ในบ้านเล็กหรือไม่ก็อยู่ฝั่งนู้นอะผมว่าอยู่ฝั่งนู้นแน่นอนเลยเกมกระตุกหน่อยนะครับผมขออภัย แถวๆนี้มีป่าวะ เฮ้ยเออนู่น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  โทเทมไว้ก่อนนะครับผมถ้ามันไม่มีโทเทมไฟเอ้ย เห็นเหมือนเห็นเหมือนแท็บนี่ไง โอ้กูวิ่งผ่านมาได้ยังไงวะกูไม่เห็น เอาไปหนึ่งดอกก่อน แท็บกลางเองไหมเนี่ย ซ่อมก่อนเลยครับผมนั่นไงผมว่าแล้วโมลีแน่นอน มันมาหาผมละ โอ้ยเหี้ยเอ้ยโดน ต้องหาที่เล่นครับ ล้มไม้เลยไงอ่าแล้วทำไมอ่ะ อ่าแล้วทำไมอ่ะ อ่าแล้ววิ่งฉีกเลยไง เลยวิ่งฉีกเลยครับผมจังหวะนี้ ต้องหาพื้นที่เล่นนะ ผมว่าเล่นบ้านเล็กก็ดีเหมือนกัน และกูล้มไม้เลยไงอ้าวไอ้เหี้ยโดนห้องวีแน่นอนจังหวะนี้ เราต้องคานห่างนะผมเราต้องคานห่างจากห้องวีให้ได้นะ เพราะว่าถ้ามันถ้าว่าถ้าเราลงห้องวีอ่ะคือมันเล่นยากนี่ไงที่นี่แม่งหันเข้าห้องวีแล้ว ดิ้นแบบเลยดิ้นไม่หลุด ตั้งครึ่งหลอดเนี่ย อ่ะแล้วกูคานขึ้นเลยไง นิดเดียวนิดเดียวเฮียนิดเดียว มันเอาผมแน่เว้ยไอ้เหี้ยน่ะ มันยืนเฝ้าเลยเว้ยเดี๋ยวผมยอมตายก็ได้เดี๋ยวจะให้เพื่อนรอดเอา เพราะมันเหลือเครื่องปั่นไฟแค่เครื่องเดียวเองอะ นี่เห็นปะมันวางจุดเดิมเลย สองอันเลยกูถึงว่าทำไมมันวิ่งห่าง มันน่าจะไปแล้วมั้ง นี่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  เรียบร้อยครับผม โดนจุดเดียวกันเลยอันนี้ผม อันนี้คือมันเล่นยากแล้วนะ ยอมดิ้นไหมครับผม เพราะว่า คือไอ้นั่นอะ ไอ้คอเด็ดอะมันไม่มาช่วยหรอกมัน ผมว่าผมว่าเลยยังไงมันก็ต้องเปิดออกครับผม ลงไม่ได้ไอ้สัตว์ ปล่อยครับผมปล่อยตายไปเพราะว่ามันช่วยไม่ทันอยู่แล้ว เจอกับไอเนี่ยอย่างน้อยเราไม่โดนโมลีก็โอเค ตาแรกกูตายเลย แรงลบอีกเหี้ย เอาโมลีมามึงกลัวแรงมันไม่ขึ้นเหรอ เออ <laughs> จริงจริงจริง หนูไปเหี้ยหนูพิลเลอร์ หนู หนูไป หนูไป แล้วเขาส่งไปยังไง เอ็น หนู นี่หนูไป <laughs> ไอ้สัส เออ เลือกไป เดี๋ยวผมแถมให้สตาร์หนึ่งดีกว่า หนึ่ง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 เชี่ยอะไร แต่ตาเมื่อกี้นี้คอนเด็ดแม่งเล่นโง่นะแทนที่จะมาช่วยปั่นไฟ เฮ้ย มีอะไรบ้างเนี่ย โธ่ มีของอะไรก็ไม่รู้ นั่นไง แต่เนี่ยถ้ามึงเอามาอย่างนี้แปลว่ามึงมึงมั่นใจในตัวฆาตกรตัวเองสินะ ได้ เดี๋ยวจะรอดให้ดู มึงรับอัพแพดอะไรไอ้โทรศัพท์ มีเครื่องอยู่ข้างหน้าเราเร็วโอ้แมปเดิม มีเครื่องอยู่นี้กูก็ซ่อมเลยดีครับ อุ้ยชุดไฟเอ้ยไม่ใช่ชุดเลือด หูเลือดเต็มตัวเลย เเคจุติมากี่ครั้งแล้ววะเนี่ย ยิ่งเราจุติตัวละครยิ่งเดี๋ยวไอ้ตุ้ยเรายิ่งได้ชุดเลือดนะครับผมอุ้ย Nurse ว่ะ เคเจอ Nurse ว่ะไม่รู้ Nurse ตึงหรือเปล่า ถ้า Nurse ไม่ตึงก็โดนพี่เต็มๆเลยนะจะบอกให้ เพื่อนอยู่ตรงนู้นนะครับผมไม่ได้วิ่งใส่เรานะเฮ้ย เอาเรื่อง มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับผมแถวนี้มาทำเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้ นั่นไง Nurse ไม่เฝ้าด้วย เรียบร้อยครับผมหนึ่ง มันมาหาเครื่องนี้แน่นอนครับเชื่อได้เลย ปรับแล้วเราและและซ่อนเลยไง นั่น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  เรียบร้อย โอ้โหเหี้ยแล้วทำไมกูย่อง เรียบร้อยไปไง จุกครับผมจุกพี่นิกจุกไง เออเฮ้ โอ้ยโอ้ยติดคือติดคือเฮีย และลมไม้แบบไม่มีอีโก้ไง อุ้ย นิดเดียวเองโหมัน จุดอันนี้อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ Nurse อะ น่าผมน่าจะวิ่งฉีกว่าเล่นบนไอ้นี่เล่นบนไม้กับมันไม่ได้ ว่ามันมีบาร์บีคิวแน่นอนเลยมันรู้ได้ไงวะ ชัวร์ๆเลย เพื่อนอยู่ ไหนกันบ้างเนี่ย มีมีเพื่อนน่าจะวิ่งมาช่วยนะ โอ้กระตุกแรงน้อยถึงปานกลาง มีเพื่อนวิ่งมาช่วยละ หนึ่งคน อยู่แถวนี้ไหมอ่ะ ไม่อยู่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  เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องวิ่งหลบไปเลยนะ นี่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  เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวิ่งไปอีกที่หนึ่งเลยเอาไปขึ้นแถวเครื่องเสร็จอะ อยู่เนี้ยแหละ นี่แล้ว perk เราจะสำคัญนะผมเพราะว่า perk เราไม่ต้องการเพื่อนนะ แต่ perk เราต้องการตัวเอง ฮิวไปจังหวะเนี้ย พอพอได้อยู่นะ Nurse อะ Nurse ตัวเนี้ยได้อยู่นะ กลับมาว่ะ มี Nurse Calling มาเนี่ย เสร็จก่อนนะ ว่ามันมาแน่นอนเลย และซ่อนเลยไง เช็คนะครับผมมันบิงเช็คนะบิงเช็คเครื่องรัวๆเลย แต่จังหวะเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเลยว่ามันมาไม่น่าพลาดเลย <coughs> มีเครื่องอยู่ตรงนี้หนึ่งเครื่องนะผมเดี๋ยวสตาร์ทล่อมัน เพราะว่าเดี๋ยวผมวิ่งฉีกเข้าบ้านเล็กได้ ปั่นไฟเหลือสามเครื่อง มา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  กระตุกว่ะ จริงๆ เพื่อนมาเพื่อนมา เพื่อนมาเราต้องวิ่งหนีนะผมเราต้องวิ่งหนีให้เพื่อนเล่นนะ โอเคเพื่อนฉีกไปไปเล่นอีกบ้านบ้านหนึ่งละ ไปเล่นอีกบ้านหนึ่งใช่อะไร เจ้าโอ้ยกระตุก เดี๋ยวพอกระตุกแล้วกูก็ จุกยาก แล้วเข้าตู้เลยไง โหโหอยู่ข้างหน้าเราเองอะ ไปละไปละไปละ เพื่อนอยู่ตรงนี้ มันไล่เพื่อนรัวๆนะเพราะว่าไอ้ Nurse ตัวเนี้ยมันไม่ไล่คนอื่นหรอก มันไม่ไล่สเปะสปาหรอก ผมว่า ช่วยหน่อย มาช่วยเราหน่อย แต่ Nurse ในโทรศัพท์ผมว่ามันยังเล่นยากอยู่นะครับผม เพราะว่ามันสะบัดไม่ได้เหมือนใน พี ซี อ่ะ ถ้าใน พี ซี นี่มันคือแบบ god แล้วนะ god tier เลยอะ เพื่อนวิ่งฉีกไปแล้วเห็นปะ perk เห็นใจ แต่เพื่อนวิ่งใส่กูไง อ๋อวิ่งเล่นไม้เหรอ หรือเปล่า แล้วผมแข็งไง แล้วผมแข็งไง เอ้ยมัน เอา perk พระแม่มาใส่ด้วยเหรอ แล้วแข็งไงแล้วผมแข็งไง จังหวะเนี้ยเออ มีตู้ตู้ประตูนั่นอยู่ฝั่งนู้นหนึ่งอัน ปึ๊บ โนวันปะเนี่ย ผมว่ามันโนวันแน่นอนเลย โหแล้วประตูอยู่โคตรใกล้ผมบอกให้ แล้วเปิดเลยไง โหอีกประตูหนึ่งเปิดเรียบร้อยแล้วเพื่อนต้องช่วยนะ ถ้าอยากรอดสี่อ่ะแต่มันไม่น่าจะมีโนวันปะ นี่มันไม่น่าจะมีโนวันไง โหแขวนสองห้องใต้ดินกูไป <laughs> ขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อนกูเป็น นี่กูเป็น อะไรอะไรนะ เห็นกับตัว เฮ้ยมีดิ้นฮุกเหรอ อ่าชิบหายแรงกูลบเลย นี่ไง อะไรอ่ะทำไมมันมีอะไรมันมีดิ้นฮุกกันเหรอ โดนไป รอดวะ เห็นว่าไม่มีผมเพื่อนก็รอดนะ เรียบร้อยไปหนึ่งออกประตูได้ แต่ผมสงสัยว่าใครดิ้นไอ้นี่วะใครดิ้นได้วะ ไปเลยไม่ต้องรอหรอก อยู่ทำเหี้ยอะไรไป ผมไม่เข้าใจมันจะอยู่รอ killer ทำไมวะ ขอให้แม่งโดนตีทีลมแล้วโดนแขวนไอ้สัตว์ ขอให้โดนตีทีลมแล้วโดนแขวน อะไรอะไรกูเป็นกำลังใจให้หมั่นไส้ไอ้พวกนี้ หนีไง เอ่อโอ้นี่ไงเอาโนวันมาและเอากรีดร้องมา ใครมันมีดิ้นฮุกวะ เฮ้ย สี่เปอร์เซ็นต์ หรอ อะไรอะ อ๋ออันนี้มันอะไร หลังจากที่คุณถูกช่วยเหลือดิ้นหลุดจากตะขอไม่มีบันทึกผลใช้งานแปดสิบวินาทีเปิร์กเอฟเฟกต์นี้จะได้ผลเมื่อประตูบานใหญ่ ติดขึ้น ไม่ใช่อ่ะแล้วมันเอาอะไรดิ้นฮุกวะและคือล่อสองเลยนะเว้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เอาโดดตู้มา โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ แนะนำ perk สำหรับมือใหม่นะครับผมคือถ้าใครชอบเส้นไหนก็อย่าลืมไปจัดเล่นกันเองนะครับผมแต่ส่วนตัวคือผมที่ผมชอบเล่นนะช่วงเนี้ยก็เป็น perk เซตนี้เลยเว้ย นี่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  เป็น perk เซตนี้เลยครับผม ก็จะมีโดดตู้ตาดำแทงหลังแล้วก็ปาระเบิดนะครับผมคือ perk โดดตู้กับปาระเบิดมา combo กันครับผม คือถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆๆๆไปนะครับผม ในในอนาคตอาจจะเห็นผม จูฆาตกรโหดกว่านี้นะครับอีเชี่ย ไม่จะเลยก็ไม่เลยคุย โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ